งานแบบไหนคืองานที่ใช่สำหรับคุณ วันนี้อุ้มมีไพ่มาให้คุณเลือกทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ตั้งจิตดีๆ เลือก 1 กองไพ่ให้ไพ่เปิดเผยเส้นทาง งานที่มันใช่สำหรับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แต่ละกองจะตอบคำถามนี้ยังไงนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากกองที่ 1 ก่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่างานที่ใช่สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้คืองานอะไรคะ ในใบแรกไพ่มันขึ้นแฮงแมน ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เคยผ่านเรื่องความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตแล้วก็ลุกขึ้นมาได้นะ คุณเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวในชีวิตมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณจะมีความเข้าใจคน คุณอาจจะเหมาะกับเรื่องของการเยียวยาจิตใจคนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นโค้ช เป็น training เป็นครูสอน เป็นอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของการให้กำลังใจและให้พลังใจต่อเพื่อนมนุษย์ แล้วก็สอนให้ผู้อื่นเนี่ยลุกขึ้นมาได้ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยอยู่ใน part ของการที่เป็นคนที่ล้มแล้วลุกนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยทำเองอะไรเอง คุณผ่านความล้มเหลวมาเยอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีแนวโน้มค่ะว่าคุณจะมีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้นะคะ จากเรื่องของการเยียวยาผู้อื่น หรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความรู้อสังหาริมทรัพย์เหมาะสำหรับคนกองนี้มากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูในไพ่กองที่2กันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ เรามาดูกันค่ะว่างานที่ใช่สำหรับคนกองเนี้ยมันคืองานอะไรนะคะ ใบแรกไพ่มันขึ้น7เหรียญ7เหรียญแล้วก็เด็กถือถ้วยขึ้นมา The Sun ขึ้นมาด้วย รู้สึกว่าเป็นลักษณะของคำว่าการค้าขาย การค้าขาย เดี๋ยวขอต่อเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะสำหรับคนที่เลือกไพ่พลังงานกองนี้นะ รู้สึกว่าคุณอาจจะเหมาะกับเรื่องของการค้าขาย โดยเฉพาะในเรื่องของการขายออนไลน์ หรือเกี่ยวกับของร้อนก็ได้นะ เนี่ยเพราะเดอะซันขึ้นมาเกี่ยวกับแนวเรื่องของของร้อนอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยเด่นในเรื่องของออนไลน์ค่ะ เด่นในเรื่องของการค้าขายเกี่ยวกับของที่เกี่ยวกับ เด็ก เกี่ยวกับ การลงทุนก็ได้นะ การลงทุนการให้ความรู้ก็ได้เหมือนกันแต่ไม่เด่นเท่ากองที่1นะความรู้อะ แต่กองนี้เด่นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเรื่องเกี่ยวกับเด็กเรื่องเกี่ยวกับของใช้และอาจจะเป็นแนวเกี่ยวกับของร้อนก็ได้นะคะเพราะเดอะซันขึ้นมา ใครที่อยากจะค้าขายเกี่ยวกับอาหารนะคะทำเป็นกิจการเล็กๆอันนี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้เป็นพลังงานของไพ่กองที่2ค่ะ ทีนี้มาถึงไพ่กองสุดท้ายนะคะกองที่3สำหรับใครที่เลือกไพ่กองนี้นะคะขอดูหน่อยค่ะว่า ไพ่กองนี้จะเปิดเผยเส้นทางงานที่ใช่ของคุณในรูปแบบไหนนะ ในใบแรกไพ่มันขึ้น10ไม้เท้ามันเป็นคำว่าการเดินทาง พลังงานของคนที่เลือกไพ่กองเนี้ย เป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ค่อยได้และเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง รู้สึกว่าเหมาะกับอาชีพแนวฟรีแลนซ์การช่วยในการแก้ปัญหาให้ผู้อื่น พลังงานของไพ่กองเนี้ย มีความอินดี้สูง นะคะคุณอาจจะเคยอยู่กับงานที่มันมีความเป็น คือไม่เหมาะกับงานที่เป็นระบบมากอะค่ะ งานที่เป็นระบบงานที่มันมีกฎเกณฑ์เยอะๆเนี่ย ดูไม่ค่อยเหมาะกับคุณเท่าไหร่เลยอะ แต่คุณเหมาะสำหรับการเป็นนายตัวเองอันนี้สำหรับไพ่กองนี้นะเหมาะสำหรับการเป็นนายตัวเองเป็นฟรีแลนซ์เป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาแนวแบบ ระบบ งานหลังบ้านหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นแนวคำว่าแบบแก้ปัญหาที่มันยุ่งยากของคนอื่นคุณจะทำได้ดีนะคะคุณจะมีความพิเศษใน part ของการเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่กับตัวเอง คุณไม่ต้องอยู่ภายใต้อำนาจหรือคำสั่งของใครเนี่ยคุณจะทำงานได้ดี เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนที่อยู่กองเนี้ย ถ้าคุณเป็นลูกน้องใครเนี่ยคุณอาจจะอยู่ในภาวะ burnout สูงมากแต่ถ้าคุณออกมาทำแนวฟรีแลนซ์หรือทำเป็นธุรกิจเล็กๆของตัวเองเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะไปได้ดีค่ะ